สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมแมมขนนกด้วยกันนะคะ เป็นแคคตัสค่ะที่มีดอกสวยน่ารักนะคะ จะเป็นแคคตัสที่ออกดอกง่ายมากๆค่ะ จะมีดอกนะคะตอนอายุ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปีค่ะ เป็นแคคตัสที่ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าได้รับแสงแดดเพียงพอ ได้รับน้ำแล้วก็สารอาหารในดินเพียงพอนะคะ แคคตัสนะคะจะชอบแสงแดดมากๆค่ะ ควรได้รับแสงแดดนะคะ ประมาณวันละ 6-8 ชั่วโมงค่ะ ถ้าแคคตัสนะคะ ไม่ได้รับแสงแดดเพียงพอนะคะ จะยืดค่ะ จะมีลำต้นแล้วก็มีขนาดที่ไม่สวยงามนะคะ ควรเปลี่ยนดินใหม่ให้แคคตัสนะคะ ทุกๆ 1 ปีค่ะ ถ้าแคคตัสสวยงามนะคะ ปัญหาของเพลี้ยหรือว่าโรคก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าแดดจัดนะคะ ควรพรางแสงนะคะ ด้วยสแลนค่ะ ที่กรองแสงได้ 50-60% นะคะ ควรรดน้ำนะคะ ทุก 5-7 วันต่อ 1 ครั้งค่ะ การผสมดินปลูกแคคตัสนะคะ ก็จะมีสูตรที่ไม่ตายตัวค่ะ ไม่ควรปลูกแคคตัสด้วยทรายเปล่าๆนะคะ เพราะว่าทรายจะไม่มีสารอาหารค่ะ ควรมีส่วนผสมของใบก้ามปูนะคะ หินภูเขาไฟค่ะ พีสมอส แล้วก็เพอร์ไลท์ด้วยนะคะ การให้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็สามารถให้ได้ค่ะ โดยการใช้มูลไส้เดือนนะคะ หรือว่าเป็นมูลวัวนะคะ ที่ผ่านการหมักนะคะ แคคตัสพันธุ์นี้นะคะ ก็จะมีดอกสีเหลือง ดอกสีชมพูนะคะ ดอกสีแดง ดอกสีขาวค่ะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของกระถางนะคะ จะเริ่มต้นที่ 30 บาทถึง 1,000 เลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ